ภูไปไหนหรอ มาแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องบูมเลยแล้ววันนี้เรามาที่สวนนกยูง
อยู่ไหนกันวันนี้สวนนกยูง
สวนนกยูง
สวนนกยูงและกวางดาวสามพรานครับ ไปลุยกันเลยไหมนี่แกะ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 
มีตัวอะไร
อ๋อมีแบบ สนามเด็กเล่นมินิมินิ
โอ้ไปเล่นอันนี้กัน นั่นน่ะ ชิงช้า ชิงช้าคนแก่ รถไฟรถไฟ อ๋อเป็นคนขับผมเป็นคนขับ เดี๋ยวพ่อย่อให้
มามาเป็นคนถ่ายอยู่นะ โอ้มาถึงรถไฟฟ้าไปไหนสถานีไหน
โน่โน่ทางนู้นดิ
สถานีท่าพระ
สถานีท่าพระ
ไปไหนต่อดี
รถไฟแล่นเร็วมากเลยเมื่อไหร่จะถึงสถานีหรอ
ไปยัง
อ้าวรถไฟจอดแล้ว
ถึงแล้วท่าพระ
ถึงท่าพระแล้วลง
ลง
ท่าลง
ต้องโบกไหมโบกโบกโบก
โบกรถไฟเดียว
โบกโบกโบก ไปที่อื่นไป
เอาพาเพื่อนๆไปดูสัตว์หรือยังล่ะ
ไปที่อื่น
ไปที่แล้ว
มีแบ็คแพนเตอร์
จะไปไป จะไปเพื่อนไปนี่แหละ
ไปไปต่อ
ไปพาเพื่อนไปดูสัตว์ที่นี่มีสัตว์อะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวภูพาไปดูนะครับ อ่า อ๋อโล่ของกัปตันตัวนี้เหรอ
ไป
วิ่ง
ไป
ไปพาเพื่อนดูสัตว์กัน
นี่แพะโอ้ย
ตรงนี้มี
ดูดิ
แกะ
โอเค ไม่แกะดูสิเต็มเลย กำลังให้อาหาร
อ่าตัวแรกนะเป็นแกะ
หนึ่งเดือน ตอนนั้นน่ะเห็นแกมันเดินมาตรงเนี้ย
นี่
เฮ้ย
ตัวนี้
มันกัดพ่อ
โอ
เฮ้ยมันมอง้
มันวิ่งมามันนึกว่าจะให้อาหาร แต่ว่าเราให้อาหารไปแล้ว
โอ้ย
นี่แกะเต็มเลย ตัวนี้ฮัลโหล เดินตามไม่ทันแล้วผู้ไปไวมาก นี่ตรงนี้เต่า เต่า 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 เต่ายักษ์ โอ้ย ต่อจากเต่าก็เป็นกรงกระต่ายนะทุกคน
นี่คือกรงกระต่าย
กรงกระต่ายเข้าไปได้ด้วย ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
แล้วนี่ก็
นี่ก็คือกรงกระต่ายมีกระต่าย
ดูกระต่าย
นอนอยู่
ลูกกระต่ายตัวเล็กก็กี่ตัว
นอนอยู่ในโพรงนี่มาให้ดู จ๊ะเอ๊ะมันออกมาจากโพรงแล้ว เออกระต่ายเต็มไปหมดเลย นี่มันนอนหลบ มันนอนหลบอยู่ ในโพรงมีกระต่ายเต็มเลยนะอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยออกมาได้แล้ว
นี่ไง
ไปดีกว่า
นี่อันนี้ก็คือเข้ามาให้อาหารได้เลย
โอ้ไปแล้ว
ไปดูตัวอื่นต่อ ออกกรงกระต่ายก่อน ฝั่งโน้นมีอะไร มาม่าพาไปดู ตรงนี้มีกวางดาว เรามาล้อมตรงนี้ตรงนี้มีตัวหนึ่ง มาแล้ว กวางดาวมีหลายตัวนะทุกคน อืมเยอะ ตรงนั้นมีเขาที่สวยเลย
กวางดาวหรือกวางทอง
อะอะไรนะ
กวางดาวหรือกวางทอง
เออทำไมมันถึงกวางดาวรู้ไหม
แล้ว
เพราะมันมีจุดๆที่ตัวเนี่ยเนี่ย ไปแล้วไปตัวต่อไปกัน
ไปนิสัยดีๆก็ได้ไปไป
ไป ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรครับ
บายบาย
ตัวต่อไปตัวอะไรครับ
บายบายกระต่าย
<laughs>
ถ้าสักสิบนาทีก็กลับได้
แพะแพะที่ไหนตรงนี้ยังแกะอยู่ เนี่ย
นี่คือฟิกปูชิโน่
<laughs> ต้องมาอยู่ดีๆมาร้องเพลงนี่ ต่อไปเป็นจะเป็นพระเอกของที่นี่แล้วเจอนกยูงแล้ว
เงี้ยว
นี่นกยูง
เงี้ยวเงี้ยว
โอ้ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นหางยาวมากเลยเดี๋ยว
นี่ เยอะมาก
ลำแพนหน่อยฟูให้มันลำแพนหน่อย
ตบตบมือแล้วมันจะลำแพนเหรอ
ตัวนั้นด้วยตัวนั้นด้วย
<laughs> อุ้ย ตกใจเลยแกะอยู่ข้างหลัง ไปไปเดินดูรอบๆตรงนี้มีนกยูงหลายตัวมากเลยนะ นกยูงเยอะ
สมัยก่อนมันโอ้โห มันไม่มันไม่โล่งขนาดนี้ มันมืดตึ๊บ ไม่เห็นร้องเลยมันไม่ร้อง ทำไมต้องไปเดินตรง
เดินข้างในอินไซด์ นี่ตัวนั้นลำแพนหางอยู่ นี่เราเจอตัวลำแพนหางอีกตัวแล้ว
ตัวลำแพนนี่ตัวผู้หรือตัวเมียนะ
ลำแพนก็เป็นตัวผู้ตัวที่ไม่มีหางสวยๆอย่างนี้จะเป็นตัวเมีย ตัวเมียหางมันจะสั้นนี่โชว์แล้วมาโชว์แล้วอ้าวหุบเฉยเลย ดูสิทุกคน นี่เกาะเกาะอยู่เต็มเลย โอ้ย ร้องเงี้ยว เกาะอยู่เต็มนี่เลยเขาทำเป็นเหมือน เป็นคอนให้ยืนเต็มเลย
เยอะมากเลย
เยอะจริงๆ
โอ้ตกใจหมดเลย
<laughs> ทำท่าใหม่ดิท่าอะไรเมื่อกี้โอ้ ท่านกยูง
นี่มันตอนนี้มันแก่มันแก่แล้วป่ะตัวนี้
<laughs> นี่ลำพานลำแพนค่ะ
ไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยิบ
ขนนกยูงเพื่อนๆ ขนนกยูง
อือหือ ขอโชว์ความหล่อสักหน่อยไปแล้ว
แต่ตอนนี้ไก่มันหายไปเยอะ
หนูร้องไก่ ไก่นะเป็นเสียงไก่
จ้าจ้า
นกยูงนี่มันร้องเหมือนเหมือนแมวเลยนะมันร้องเงี้ยว นี่ดูสิตัวนี้
โอ้โห
โอ้กำลังป้อตัวเมียตรงตัวนั้นกำลังป้อตัวเมียอยู่ส่วนตัวนี้แพนลำแพนเฉยๆเอ้า
พูดได้
ตัวนี้ขนหายไปไหนหมดเลยอยู่แค่นี้เอง
แก่จัดแล้ว
มันสีสวยมากเลยนะ
โอ้
นี่ตัวนี้สมบูรณ์มากเลยอ่ะตัวนี้สวยมากจริงๆเนี่ย
สวยมากเลย
เมื่อกี้พูดได้ยินเสียงนกยูง
ตัวนี้สวยมากสวยมากนี่
เมื่อกี้พูดได้ยินเสียงนกนกนกยูงพูดว่าต๊อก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 
เห็นไหม อ๋อต๊อกต๊อกป๊อกป๊อกเหรอ
ไก่ไก่กระต๊อกป่ะ
ผีเสื้อบ๊ายบาย
อ่า เดี๋ยวขอแวะตรง อืมตรง
โอ้ก็แวะตรงน้ำก่อน
อ่าปวดฉี่อ่ะอ่ะ
อ้าวไปต่อ
อันนี้มันกบไข่อยู่
ไก่เออกบอ๋อกบไข่อยู่เหรอ
เหรอไม่ใช่มันนอนอยู่
แล้วทำไมมันคนละสีกันอ่ะตัวเมียกับตัวผู้เหรอ
อ่าอันนี้ไม่รู้จริงๆ
มันไม่ไก่อะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้ลายมันสวยเนาะ
เออมันสวยจริงอ่ะ
มันกบไข่อ่ะ
เออ ดู
อ่ะ
ไก่อะไร โอ้โหเรารู้แล้วนี่มาดูดูป้ายเราก็จะรู้
อ๋อ
ว่าคือไก่อะไร
ไม่ดำปีเลยใครจะรู้เรา
ไก่อะไร
เอาทุกคนไก่อะไรคอมเมนต์ข้างล่างหน่อย จะได้รู้
ไม่รู้เลยอ่ะไก่อะไรเนี่ยไม่รู้ เว้ย
อันนั้นไก่เผือก
ไก่เผือก
แน่ใจว่าเป็นไก่เผือก
ไม่น่าใช่ไก่เผือกหมายว่าน่าเป็นอันถัดไปน่าจะเป็นนกยูงเผือก อุ้ยไม่ใช่ซะด้วย
นกกระจอก
<laughs> นี่ก็นกยูงเหมือนกัน มีนกยูงเผือกหรือเปล่านะ
ตรงโน้นตรงโน้นเดินไป
มองไปอีกหน่อยก็จะเป็น
นั่นก็ไก่อ่ะไก่อะไรรู้ไหมไก่แจ้
แต่เขาไม่ให้เข้า
อืม
เดี๋ยวมาม่าจะพาไปอินไซต์นกยูงด้วย
โอ้
พร้อมหรือเปล่า
โหเข้าไปได้ด้วยเหรอ
ได้ นี่เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปแบบ แบบ เจอนกยูงแบบชิดๆเลย เดี๋ยวมาม่าพาไป นี่ไงถึงแล้วกรงนกยูงเผือก
โอ้ยคือ
นกยูงเผือกไหม ขาวทุกตัวโอ้โห ขาวไปหมด
ตัวเมีย
โอ
เอ้อมีนี่ไงหางยาวๆก็ตัวผู้หมด
ย ขาวไปหมดเลย
ออก
ไป
แยกไม่ออกว่าตัวเมียหรือตัวผู้เพราะว่ามันเผือกเลยอ่ะ
ใช่ขาวไปหมดไปเดี๋ยวเราไป inside กัน ไปดูนกยูงแบบ
แล้วมันเข้าทางไหน
ใกล้ชิด
วันก่อนเราไม่ได้เข้านะ
มาสิ ใช่ มาสิ เดี๋ยวมามัดพาไปนะทุกคน
ไป
เนี่ยแหละเลี้ยวขวาตรงเนี้ย
ใกล้
ใกล้ชิดสุดๆเลยอะ
ไฟ
inside มากๆเลยอะ มา เรามาถึงสวนนกยูงแล้ว
ก็ยังไม่เคยเข้าเลย
เขาจะให้เข้าด
เข้าทางไหูนอะต้องดึงเลย
ผลักเข้าไปเออ เอาเข้าไป
ลองดู
เข้ามาก่อนนี่วู อ่ะทุกคนเอาปิดก่อน แล้วก็เปิดอันนี้นะ
ดันเหรอ
ทุกคน
เฮ้ยปูไม่เอาไม่เอาไม่เอาสกปรก
นี่เข้ามาทุกคนมา
ดูสิว่าเจออะไร
เจออะไรอ่ะ
ขนนกยูง
ไปนี่แล้วเข้ามาแล้ว
โอ้โห
inside สุดๆนี้มันจะ มันจะยังไงเนี่ย
มันจะจิกเราไหมเนี่ย
เนี่ยใกล้ไหมไปแล้ว มันหนีเอาตัวนี้ก็ได้ตัวเมียตัวนี้ นี่ตัวเมีย
คนทุกคนดูสิ
เออเอาภูไปใกล้ๆไหม แบบหมามาได้ถ่ายรูป
จะเกาะหัวเราไหมเนี่ยนู่นนู่นนู่นอยู่ข้างบนด้วย
<laughs> เห็นไหม inside
นี่
โอ้ยข้างบนหัวก็มี อ่ะ ยังไง
โอ้ไม่หยุดเล่นสกปรก
ไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับนกยูงแบบนี้นะ เห็นไหม
สีมันสวยจัง
สีสวยชัดเอฟเฟกต์
มันเป็นเกล็ดๆเลยอะตรงนั้นน่ะเป็นคลื่นลายคลื่นเลยอะหลังๆน่ะ
ฮะ ข้างหลังมันใช่ไหมตรงนี้เนาะดูสิ
ลายสวยมาก
เออเออเออ มันก็กลัวเราเหมือนกันนะ หางมันสวย
ต่างคนต่างกลัวปากปากมันแบบ
ขนสวย นี่ inside กับนกยูง
โอ้แต่สีมันสวยนะสีมันน้ำเงินแบบ มันไหลสีมากเลยอะ
<laughs> โอ้ตัวนั้นยิ่งสวยใหญ่เนี่ย
ระวังอื้อนะ
ตัวนั้นน่ะ
อืม
ที่อยู่ใต้ต้นไม้อ่ะ
ทุกคนระวังอื้อนะ
แหมมาม่าจะพาไปดู มันจะให้ดูไหมอ่ะ
อ่า
จะให้ดูนี่
อ่ามันหนีแล้วมันหนีแล้ว
เนี่ยตัวนี้สวยสวยมากอ่ะ
มีหงอนข้างบนด้วย
อ๋อมีหงอนหงอนแล้วสีน้ำเงิน อืม ไงตัวนี้สีขาวตัวนี้ตัวเมีย
แต่มันมีเขียวๆหน่อยเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไร
ตัวเมีย ภูอย่าวิ่งภูอย่าวิ่งเดี๋ยว
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะเกิดกระเจิง
เดี๋ยวนกเดี๋ยวนกยูงเขาเขากลัว เดินเข้ามาภูดูเฉยๆไม่วิ่งไม่วิ่ง เดี๋ยวนกยูงเขากลัวเขาจะพากันมาลุมเราไปยัง
ไปดีกว่า ไปดีกว่า
ไปดีกว่า
ไปตรงนู้นก่อน ทางออกทางออกคือทางเข้าเลย
ออกที่เดิม รอแป๊บนึงให้เขาถ่ายรูปเสร็จก่อน เป็นไงเห็นสายนกยูงไหม
สุด
อ่าพ่อเพิ่งมาได้เข้ามาครั้งแรก เอาไปเลยเอานกยูงตัวนี้วิ่งมาหาผู้ทำไมอ่ะอย่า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 
ไม่กลัวอุ้ยมันเออมันเออมันเออ
โอ๊ยมันเอื้อ
มันเออ
ไอ้สดสดร้อนร้อน
มันเออมันขวางหน้าเราแล้วมันอื้อขวางหน้าเราเราหลบ
ไป
ระวังลึกๆนะ
เออเปียกๆเลย เปียกๆเลยแล้วมันจะเห็นไหมเนี่ยทุกคน ทำไมต้องระวัง
นี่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 เออเยอะมาก เออเปียกเออเยอะ อ้าวออก
อืมไปดีกว่าบายบายนกยูงแล้ว
พร้อม
ออกกันแล้วนะ
คนนึงด้วยนะ
ไหนเนี่ย
ไปแล้ว
คนมันมีอีกโซนใช่ไหม
อ่าตรงนี้มันเป็นโซนสัตว์แล้วมันจะมีอีกโซนหนึ่งนะ
ตอนไหนอะพาพ่อไปหน่อยสิ ไหนไหนครูพาพ่อไปหน่อย โอ้ยนี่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 จะหาโอ้ อุ้ยนกนี่นกอะไรอ่ะนกไก่ไก่ฟ้าอะไรโกลเด้นป่ะ
ไม่ใช่อ่ะอุ้ยสวยเนาะ
นกฟ้า
ไก่ฟ้าโกลเด้น
เดี๋ยวเข้าไปดูหมามาพาไปดู
ไก่ฟ้าโกลเด้น
โอ้วิ่งมาเลยแล้วมันเหมือนใส่หมวกกันเหมือนอียิปต์เลยอะ
เหมือนที่เหมือนที่นี่เลย
ดูดิ
อะไรนะ
เหมือนอียิปต์เลยอะแบบหัวมันทอง
อืมสวยมากเลย
เหมือนอะไรนะมามา
เหมือนเหมือนนกอียิปต์
เออเฮ้ยสวยเฮ้ยตัวนี้มันพองพองอ่ะ
เฮ้ย ผมผมเรียบแป้เลย
มันพองพองอ่ะ มันสวยอ่ะ
ผมเรียบแป้เลยทุกคน
นกยูงพยายามที่จะเข้ามา
<laughs> นกยูงไปยังไง ไก่ฟ้าโกลเด้น
นกสวยมาก
ไก่ฟ้าโกลเด้นเปล่าเหมือน
ผม เหมือนแบบเซ็ตทรงผมแบบผมเรียบแป้แบบ
สวนสัตว์นกอี เฮ้ยเอามา
อ่าตรงนี้ตรงนี้เราจบโซนสัตว์แล้วเดี๋ยวเราพาไปอีกโซนหนึ่ง นี่อ่าตรงนี้มันจะเป็นทางเข้าที่ไปอีกโซนหนึ่งนะ
ขอล้างมืออีกที เผื่ออยู่
สองพ่อลูกล้างมือก่อน
ขอล้างมือ ล้างมือ กระต่าย เอาล้างมือหน่อย มีกระจกไหมส่องกระจก ล้างมือ ฮ่า
อ่าเข้าโซนนี้
เฮ้ยเอวปะเนี่ยอันนี้เอวปะเนี่ย
สวัสดีทุกคนทำอะไรกันอยู่เมื่อยไหม
ไหนมีอะไรอะทีนี้ โอ้ยเข้ามาแล้ว โอ้ยหุ่น
อ่า นี่เป็นโซนเหมือนรูปปั้นอะ
ต้องไปทางนั้นเหรอ
ไป
มากินผลไม้กันไหม
ผลไม้อะไรหรอ
โอ้ยเนี่ยครูแอบกินมาแล้วใช่ไหม
เนี่ยฟูกัดไปคำหนึ่ง
สตรอเบอรี่เหรอ
<laughs>
มันมีโซนนี้ด้วยนะเนี่ย
<laughs> ตรงนี้เหมือนเป็น โซนจัดสวนเฉยๆ ก็มีที่วิ่งเล่น
พ่อไม่เอาเอาที่เกิดเดิน
พ่อมาวิ่งกัน
เออ ไปดูนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาวิ่งไปดูน้ำตกก่อน มีน้ำตกด้วย
พาเพื่อนๆไปดูน้ำตกก่อน <laughs>
นี่ไงน้ำตก
ไม่ใช่ ตรงนู้น ไปไหม
มีน้ำกระโดด
เหนื่อยไหม
พอเริ่มหิวข้าว
หิว <laughs> นี่ ตรงนี้จัดเป็นโซนสวน มีรูปปั้น มีรูปปั้น
ควาย
รูปปั้นควาย รูปปั้น
ควายตัวน้อย
รูปปั้นควาย
มีขี่รถเอ้ยเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังปูปูเดี๋ยวแตก
เฮ้ยขี่ด้วย นี่ฝั่งนี้มีสโนไวท์ด้วยนะ เฮ้ย คนแคะมีกี่ตัว
อ้าวคนแคะมีแค่หกตัวเหรอ
โห สโนไวท์กับคนแคะทั้งเจ็ด คนแคะไปไหน เข้าไปเลย
หมูทอง
หมูทอง
อ่าหมูทอง
ทอยสตอรี่ โอ้นกยูง
นี่รูปปั้นนกยูง
มีหมูด้วย นี่เป็นตัวอะไร
ไป เดี๋ยวพาไปดูน้ำตก
ว้าย
เป็นอะไรอ่ะ
พี่แต่อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมีนกยูงด้วย ไม่ใช่นกกระเรียน เฮ้ยมีฮิปโปด้วย
มีฮิปโป ของจริงหรือเปล่า
มาโปถ่ายรูปหน่อยมามาถ่ายรูปหน่อย โอ้ ถ่ายรูปไหม
ไปกันเลยไปกันเลย
ไปพอหิวข้าวแล้วนะพอปวดท้อง
ไปกันเลย
กลับยัง
เราจบทริปเลยไหม
ยัง เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูบ่อน้ำก่อน
บ่อน้ำอะไรหรอ
เก็บก่อนสักมา
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำ
ไปสโนไวท์คนแคระเจ็ดไปคนแคระคนที่เจ็ดไปเร็ว ไปยืนดิ
มีสโนไวท์ตรงนั้นมีสโนไวท์กับคนแคระแค่หกตัวเองอะ ตรงนั้นน่ะ
นี่ไง ก็นี่ไงคนที่เจ็ด ใช่ปะ ไปยืนดิไป
แล้วมันมีคนแคระหกคนแล้วคนที่เจ็ดอยู่ไหน
อยู่นี่ ไปเลยไป
ไปเข้าไป
ไปยืนนี่
คน คนแคระคนที่เจ็ดอยู่ไหน
คนแคระอยู่
ทำไมมีหกตัว
นี่ไงคนแคระคนที่เจ็ด
คนที่เจ็ดเดินได้เดินเล่นอยู่
กูจะพาไปดู
อ่าเห็นบ่นะ
กูมา พากูมา
ขี่ม้าได้ป่ะ
ได้
โอ้
ตังกู เพื่อนเพื่อนตามกูมา
ตามภูปล่อยพ่อทิ้งพ่อไว้ตรงนี้ <laughs> พ่อขี่
พ่อเมื่อยแล้วเนี่ย
ด้วย
วิ่งไม่ไหวหิวข้าว
มีแมลงน้ำด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ โอ้ย อันนี้มันเป็นน้ำขังเฉยๆไม่ใช่บ่อน้ำอะไรเลย
มีแมลงน้ำอ่ะ
ครับ
ยุงเปล่าเออ
เห็น เห็นแมลงน้ำเปล่า
ครับไปดีกว่า ถึงเวลาต้องออกแล้วไปปิดคลิปกัน อ้าว
สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์
กด กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องPOOH Mountain เอ็นอย่าลืมกดติดตามนะคะ ชอบมากว่าเดี๋ยวภูจะพามาอีกนะครับ
bye bye ครับ bye bye
บ๊ายบายครับ สำหรับวันนี้ขอไปกินผลไม้ก่อนนะคะ
bye bye เอากินเลย ยำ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 ไป
กลับไปก็ได้